พระครูวิบูลนิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้เมตตาเป็นตัวแทนวัดพระธรรมกาย ร่วมพิธีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ องค์พระธรรมกายและรัตนชาติ รวมถึงถวายปัจจัยร่วมบุญสถาปนาอริยมรรคเจดีย์ ลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีพระครูภาวนาธรรมโกศล เจ้าคณะอำเภอลานสกา เจ้าอาวาสวัดลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เมตตาเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยตัวแทนคณะสงฆ์จากประเทศเมียนมา นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อโอวุฒดะ เจ้าอาวาสวัดปริยัติมหาโสดยายามะ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมทีปติ เจ้าอาวาสวัดโมกาวะ ประเทศเมียนมา นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากพลตำรวจโทนันทเดช ย้อยนวล อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า เป็นประธานฝ่ายฆราวาสค่ะ โดยก่อนที่จะประกอบพิธีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ยอดฉัตรและของบริวารคณะสงฆ์ไทยและเมียนมา รวมถึงคณะพระธรรมทายาทบวชใหม่ ในวาระฉลองเจดีย์จำนวน สิบเอ็ด รูป พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันนั่งสมาธิกลั่นใจให้ใสบริสุทธิ์ ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ในครั้งนี้ จากนั้นพระครูวิบูลนิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้กล่าวถึงความสำคัญในการบังเกิดขึ้นของพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาจากการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเวลายาวนานถึง ยี่สิบ อสงไขยแสนมหากัป รวมถึงอานิสงส์แห่งบุญอันไม่มีประมาณจากการบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและสถาปนาเจดีย์ ก่อนที่คณะสงฆ์คณะเจ้าภาพและสาธุชน จะได้ร่วมพิธีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ องค์พระธรรมกายและรัตนชาติ ซึ่งการสถาปนาอริยมรรคเจดีย์เพื่อให้เป็นศูนย์รวมใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมของคณะพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนในพื้นที่สืบต่อไปค่ะ ส่วนในพิธีภาคค่ำได้ทำการเฉลิมฉลองอริยมรรคเจดีย์ด้วยการจุดประทีปธรรม พร้อมกับการนั่งสมาธิถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งการสถาปนาอริยมรรคเจดีย์สำเร็จได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของคณะสงฆ์ในพื้นที่ รวมถึงเจ้าหน้าที่ภาครัฐและเอกชนในจังหวัดนครศรีธรรมราช นำโดยพระครูภาวนาธรรมโกศล เจ้าคณะอำเภอลานสกา ท่านนายอำเภอวีรศักดิ์บัวศรี นายอำเภอลานสกา ที่พักสงฆ์มูลนิธิแสนคมอุทิศธรรม กัลยาณมิตรวิโรจน์ขวัญเกื้อ ประธานมูลนิธิแสนคมอุทิศธรรม และกลุ่มใจกลางเจดีย์ค่ะ